พูดไม่ค่อยเก่ง
จ้าไม่เป็นไร
ขอไหว้คุณแม่นะครับ
จ้า
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ลูกขอนอบน้อมบุญบารมีองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์พระปฏิพระเจ้าสงฆ์พระธรรมพระสงฆ์ทุกท่านทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ให้น้อมมาที่ คุณแม่มาที่ทั้งลูกทั้งสี่คนนี้นะครับกายวาจาใจใดที่ลูกทั้งสี่คนได้เคยประมาทพลาดพลั้งกับคุณแม่ว่าจะทางกายวาจาทางใจด้วยเจตนาไม่ตั้งใจหรือตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ดีหรือจะด้วยใดๆก็ตามก็ขอขมาคุณแม่นะ ที่นี่ด้วยนะครับผม และลูกทั้งสี่คนนี้ก็มาด้วยเจตนาที่ดีนะครับ ขอมาไหว้คุณแม่มาไหว้พระคุณแม่ที่ได้ ผูกพันกันมาได้ดูแลกันมาลูกทั้งสี่นี้มีความปิติใจปลาบปลื้มใจ และมาขอพระคุณคุณแม่ด้วยนะครับลูกทั้งสี่คนนี้มีเจตนาที่ดีไม่มีคิดร้ายใดๆทั้งสิ้นไม่มี
สาธุก่อน
สิ่งใดที่ลูกทั้งสี่คนนี้จะทำให้คุณแม่ได้คุณแม่ก็บอกได้เลยนะครับผมขอว่าไหว้แล้วมาขอพรคุณแม่นะครับ
สาธุก่อนสาธุ
<laughs> ไม่พูดไม่เก่ง
เออขนาดพูด
สาธุ
ขอว่าขอ
ไม่เก่งนะ
สาธุสาธุ
ใช่ครับ
สาธุครับ
ก็เราขอกราบคุณแม่นะครับขอขมาด้วยนะครับ
สาธุ จ้าสา
อืม
ขออนุญาต
ธุ
ล้างเท้าคุณแม่แต่แบบจะได้ไม่เลอะครับผม
แม่อันนี้ให้แม่พรมก่อนค่ะโค้ช
ให้แม่ผมแม่ขอแม่อวยพรให้หน่อยครับ
สาธุ แม่ก็ขอให้ลูกทั้งสี่ มีความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง จะเดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้ปลอดภัยจะ ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยขอให้มีความสุขความเจริญอย่าได้มีความทุกข์ร้อนใจอะไรนะ กิจการงานใดๆก็ขออย่าได้มีอุปสรรค
ไม่ไม่
ขอให้ทำงานด้วยความราบรื่นขอให้มีความสุขขอให้ครอบครัว
ไม่ยากสาธุก่อนลูก
อยู่ด้วยกันอย่างยั่งยืน
สาธุแม่ย่า
สาธุ
สาธุ
รักกันนานๆอยู่เป็นลูกเป็นแม่กันตลอดไปสาธุสาธุ
กลับแม่ย่ากลับแม่ย่า
สาธุสาธุ
สาธุก่อนไหว้ก่อนไหว้ครับ
สาธ
ขอบุคุณมากเลยนะครับ
จ้า
จ้าเอาตาให้เอาแม่
เอาให้แม่ย่าเอาให้แม่ย่า
โอ้ยไม่ยากหรอกครับโอ้โหขอบคุณนะครับ
เอาเช็ดเท้าเช็ดเท้าเอาเช็ด
ไหนขอบคุณก่อน
เอาเช็ดเท้าเช็ดเท้า
เท้าเอาเช็ดเท้า
เช็ดเท้า
ขอบคุณนะครับ
เท้าอันนี้นี่พุทธะเช็ดเท้าเช็ดเท้า
ครับ
เช็ดเท้า
ครับ โอ้สุดยอดเลย
รับ
สุดยอดเลย
เช็ดเท้า
สาธุเอาดอกไม้นี่ให้แม่นะครับเดี๋ยวพูดละ
ได้ครับผม
ขอบคุณครับโอ้ดอกไม้สวยจังเลย
อ่ะ เช็ดเท้านี่เช็ดเท้า
ดอกไม้ของพุทธาสวยจังเล
เช็ดเท้า
ย สาธุสาธ
ไหว้ก่อนไหุว้ไหว้ไหว้ไม่ยาก
ไหว้ก่อนกราบแม่ก่อนกราบแม่ก่อน
กรา
ครับ
กราบแม่ก่อนครับเออนี่กราบตรงนี้หนูกราบตรงนี้กราบตรงนี้ครับ
บเอ้ ยกราบอีก
อ่ะไหว้ไหว้ไหว้
อ่ะกราบแม่ก่อนครับ
กราบกราบ
กราบแม่
ครับเอ้ยเก่งจังเลยขอให้อยู่ดีมีสุขทุกคู่ทุกคนนะครับ
ลง
ดอกไม้ของพุทธาไหว้ย่าหน่อยพุทธา
ไหว้ไหว้ไหว้ย่ากันครับ
สาธุ
ครับ
เออสาธุ
อ่ะให้แม่ย่าอ่ะให้แม่ย่า
สาธุ ขอบคุณคุณแม่มากเลยนะครับ
จ้าไม่เป็นไรเราอยู่ด้วยกัน
ขอบคุณยังไง ครับ
เราก็อยู่ด้วยกัน
ครับผม
นี่แหละแม่กับ ลูกเป็นแม่กันตลอดไปอยู่ทำงานร่วมกัน
เอาร้อนมันเป็นยางลูก
เออสุดยอดเลย
ให้คุณแม่ให้คุณแม่ก่อน
ยางลูกต้อง
ให้ยาย
ให้คุณย่าก่อน
ไปล้างก่อนค่ะ
ย่าเอ
ไปล้างก่อน
ล้างก่อนล้างก่อน
อย่าใหญ่ก่อน
เอา
ให้ย่าให้แม่ย่าก่อนเอาอีก
ล้างก่อนค่ะ
เอาละเอาละ
อ๋อให้แม่ย่าอีกอู้เยอะแยะเลยเออตบมือตบมือเยอะแยะเลย
ตบมือ
เย้
จ้ะ